อย่างที่เกือบเป็นวันธรรมสวนะ การฟังธรรมโดยกาลเวลา นะก็เป็น มงคลของชีวิต นะสมัยก่อนก็ ยังไม่ทราบว่าเรื่องอะไรเป็นมงคลบ้างพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการฟังธรรม ตามกาลเวลานี้เป็นมงคลของชีวิต เพราะว่า เราเกิดขึ้นมาในโลกนี่เราก็ อาศัย นะอยู่ในโลกนี้เนี่ยเราก็ต้องพึ่งพิง นะปัจจัยสี่ในการเลี้ยงชีวิตของเรา ที่จะให้ร่างกายอยู่ได้ แต่ว่าทางใจนั้น ถ้าใจของคนเรา ไม่มีธรรมะ อยู่ในใจแล้วเนี่ยที่จะเป็นสัมมาทิฏฐิ เราจะอยู่ใน ชีวิตตอนไหนก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นเราเป็นเด็กก็ทุกข์แบบเด็ก เราเรียนหนังสือก็ทุกข์เหมือนกับตอนเราเรียนหนังสือเราทำการงานก็ยังมีความทุกข์ อยู่คนเดียวก็มีทุกข์อยู่สองคนก็มีทุกข์อีกมีครอบครัวก็ยังมีทุกข์ เมื่อก่อนเรายังไม่มีทรัพย์สินสิ่งของ คิดว่ามันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วเราจะมีความสุข อย่างเดียว แต่แท้จริงแล้วก็ความทุกข์ก็เกิดขึ้นอีก ยังมีความห่วงความกังวลความยึดความถือ ตามมา แล้วอุปาทาน เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา หรือว่าจิตของเราเนี่ย มันเวียนว่ายตายเกิดมานาน อวิชชาตัณหาอุปาทานมันก็ อยู่ในใจของเรามานานแล้ว เราถึงจะเรียนศึกษา ศิลปะวิทยาการทั้งหลาย ก็เพื่อที่เราจะอยู่ได้ในโลก แต่ว่าตัว อวิชชาตัณหาอุปาทานนี้ ยังเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ในใจของเรา นะอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา มีโอกาส เรียกว่าเราได้โชคดีว่า มีบุญที่ส่งมา ได้ร่างกายนี้เป็นมนุษย์ในชาตินี้เนี่ย นะบุญ มากมายทีเดียว นั้นเรายังมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า นะพระธรรมพระสงฆ์ สนใจในการปฏิบัติ ในการสร้างความดี นะเรียกว่าการทำบุญให้ทาน พระก็จะพูดบ่อยๆว่าการให้ทำบุญให้ทานการเสียสละ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะ นะเพราะว่าคนเราบางทีก็เกิดขึ้นมาแล้วมันหลงไป คิดว่า จะมีอะไรมากๆขึ้นหรือว่ามีทั้งโลกนี้เป็นของเราไปเลย เราจะมีความสุข นะยิ่งมีอุปทานไปมากขึ้นก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา มันยังเป็นสิ่งข้างนอกหรือภายนอกอยู่ ยังไม่ได้ เป็นสิ่งภายใน สิ่งภายในนี้เนี่ย ถ้าเราเอาวิชาตัณหาอุปทานไปมากเท่าไหร่ ออกจากใจเราไปแล้ว ใจจะมีความสุข งั้นเราต้องมีธรรมะ นะ ธรรมะในเบื้องต้นก็คงเป็นธรรมะที่เราจะอยู่ได้ในโลกในชีวิต ประจำวันของเรา ให้เรามีสติตามดูจิตของเรา ว่ามันคิดอะไรทำอะไร นะแล้วก็ตั้งใจ ที่จะอบรมจิตให้สงบ เพราะบางทีเราก็จะลังเลในกรรมฐาน ว่าบทไหน จิตของเราจะสงบ ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าพุทโธธัมโมสังโฆ นะให้เราตั้งใจไปเลย เราจะไม่เปลี่ยนกรรมฐานละ ส่วนมากเราก็มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้ว บริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆนี่ ให้เป็นอารมณ์เดียว สงบแล้วก็มาพิจารณา ยกกายก็นี้พิจารณา ที่จิตมันยินดีอยู่ในกายนี่แหละ กายเราก็ดีกายบุคคลอื่นก็ดี มันก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเนี่ย ถึงจะยินดีอยู่ ก็ยินดีอยู่ในระดับของศีลธรรม ก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็น เป็นปกติของศีลห้าที่เราจะรักษาไว้ หรือว่าถึงวันพระหรือวันเสาร์อาทิตย์ เราอาจจะบำเพ็ญ ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์สักหนึ่งวัน นะหลวงพ่อชาถึงยกตัวอย่างว่า เจ็ดวัน เป็นวันพระสักหนึ่งวัน เป็นวันฆราวาสหกวัน นะ แต่ว่าทุกวันนี้บางที วันพระเดือนหนึ่งมีสี่วัน เราก็ ขโมยเอาวันพระไปซะอีก นะเหลือสามวันสองวันหรือวันเดียวบ้าง ก็เป็นวันฆราวาสไปหมด เมื่อเป็นวันฆราวาสไปหมดแล้วมันก็ยิ่งจะวุ่นวาย นะไม่พอดี เพราะกิเลสนี่มันก็ต้องการมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะท่านจึงตรัสไว้ว่านัตถิตัณหาสมานัตถี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหานั้นไม่มี นะแม่น้ำหลายสาย พอตกลงมามากๆลงไปทะเลมหาสมุทรไม่เต็ม ไม่มีวันอิ่มวันเต็มมันเต็มมันก็ล้นขึ้นมาเรื่อยๆ ท่วมไปเรื่อยๆแหละไม่เต็ม เห็นไหมเพราะงั้นเราจะทำตาม กิเลสตัณหาไปตลอดชีวิตของเรานี่เราก็จะมีแต่ความทุกข์นะ นะ ใจ ของเราก็จะมีแต่ความทุกข์ เดือดร้อนนะนะ เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติให้ใจของเรา มีธรรมะ นะ ให้ใจของเรามีธรรมะ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในชีวิตนี้เนี่ย ต้องพยายามแล้วว่ามีความตั้งใจว่าชีวิตนี้ของเราที่เหลืออยู่ นะเราจะพัฒนาจิตนี้ให้ดีขึ้น ให้สูงขึ้นคือการภาวนาการพัฒนาจิตให้ดีขึ้นสูงขึ้นไปตามระดับ จากที่เราเป็นมนุษย์อยู่แล้วทั้งร่างกายและก็จิตใจ เราจะมีความสุขกันได้พอสมควร นี่จะพัฒนาใจให้เป็นเทวดา ในมนุษย์นี้เราก็ต้องระมัดระวังคือตั้งอยู่ในความไม่ประมาทต้องอดทน ต่ออารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามา นั่นถึงว่าฆราวาสธรรม ธรรมสำหรับฆราวาสนั้น สัจจะ คือความจริงใจ ธรรมะก็คือความข่มใจ ขันติคือความอดทน จาคะคือความเสียสละ เป็นฆราวาสธรรม สัจจะคือความจริงใจ นะจริงใจต่ออะไรจริงใจต่อ หน้าที่ของเราที่มีอยู่หน้าที่ของภรรยาสามี นะมีความจริงใจ ก็คือมีศีล นะมีศีล ศีลข้อหนึ่งถึงข้อห้า มีความจริงใจตั้งใจที่จะรักษา ให้ดี นี่มาสัจจะ สัจจะ ในการสร้างความดี ในพรรษาเราจะถือศีลแปดทุกวันพระ เราจะทำบุญทำทาน ในโอกาสวันอาทิตย์ก็จะ มาใส่บาตรหรือใส่บาตรที่บ้านมันจะสร้างความดีความเสียสละก็มีสัจจะ สัจจะในการจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ก็ต้องอาศัยสัจจะ นะ คุณงามความดีอย่างนั้นนะ นะถ้าไม่มีสัจจะ ในความตั้งใจเนี่ยมันจะโลเลไปเรื่อย พระเจ้าพระสงฆ์ก็มีสัจจะของท่านตั้งใจอยู่จำพรรษาสามเดือน ตั้งใจถือธุดงควัตรแต่ละข้อทำวัดเช้าวัดเย็นไม่ขาด นะท่านมีความตั้งใจ ถ้าท่านไม่มีความตั้งใจ การปฏิบัติก็ได้ผลน้อย ฉะนั้นก่อนมาบวชก็เรียกว่านิพพานสัจจิกรณัตถายะ อิมังเอตังกาสาวังคเหตวาทัตวาก็คือว่ารับผ้ากาสาวพัดนี้ เพื่อจะทำพระนิพพานให้แจ้ง ฆราวาสเราก็ตั้งใจละมีสัจจะวันนี้เราก็ ตั้งสัจจะ จะมีศีลห้า นะหรือว่าศีลแปดในวันพระเราก็ตั้งสัจจะของเราต้องทำแหละ นะสัจจะไม่โลเลแม้จะมีอารมณ์ เข้ามาความรู้สึก ของกิเลสจะดึงจิตใจของเราให้ไขว้เขวเราก็ไม่ทำตาม ต้องตั้งสัจจะ ของเราให้มั่นคงในการสร้างความดี สร้างบุญสร้างกุศล บางทีเมื่อเรามีสัจจะอย่างนี้แล้วเนี่ย อารมณ์เข้ามามาก นะ ท่านว่าก็ต้องมีธรรมะก็คือความข่มใจ ความข่มใจ ข่มจิตข่มใจข่มความรู้สึกข่มอารมณ์เอาไว้ อยากจะพูดจะว่าอะไรก็ไม่ได้แล้ววันนี้ นะ ภรรยาจะทำให้ทุกข์สามีจะทำให้ทุกข์ก็ไม่ว่าแล้ววันนี้ นะลูกหลานทำให้ทุกข์อะไรวันนี้เราก็หยุดหนึ่งวันเนี่ย คือไม่ให้เกิดอารมณ์โมโหโทโสขึ้นมานะ หรือเพื่อร่วมงานก็ดีนะเราก็อดนึกข่มใจ ว่าธรรมะ คือความข่มใจของเราไว้ นะใจนี่บางทีมันก็ต้องข่มเอาไว้ปล่อยไม่ได้ นะปล่อยไม่ได้ต้องข่มเอาไว้ให้อยู่ อืม มันก็เราจะฝึกม้าเป็นพาหนะที่ดีก็ต้องข่มมันให้ได้ เออไม่ให้มันวอกแวก ต้องฝึก ให้สำเร็จใจของเรานี่ก็เหมือนกันนะนะต้องข่มไว้ หรือบางครั้งก็ต้องอดทน นะขันติ คือความอดทน เป็นคุณสมบัติของนักปราชญ์นักพจน์ซะด้วยนะขันติ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าไว้ว่าขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นะเราลองอดทนดูดิมันจะร้อนไหม นะเวลาเรามีความโมโห โทโสเนี่ยอ้าวอดอดทนดูที่มันมันจะร้อนใจของเรามันร้อน มันอยากจะพูดจะว่า จะด่าจะทุบจะตีจะฆ่าจะฟันจะยิงจะอะไรได้ทั้งนั้นน่ะเนี่ยโทสะเนี่ย เกิดขึ้นมาแล้วมันไม่กลัวใครทั้งนั้นเลย นะ กลัวใครหรอก โทสะ ก็ต้องอดทน อดทนมาเป็นศีล ถ้าเราไม่อดทนกันเนี่ยโอ้โหวุ่นวาย ในสังคมในโลกเนี่ยไม่มีความอดทนเอาวุ่นวาย นะทำตามกิเลสทำตามความรู้สึก ของอวิชชาตัณหาอุปทานแล้วมันวุ่นวายทั้งนั้นแหละเออก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องพิจารณา นะถึงความรู้สึกของเราเป็นอย่างไร เราทำตามกิเลสแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทั้งนั้นแหละ ถ้าเราทำตามมรรค คุณงามความดีก็จะมีความสุขก็คือความอดทน นะความอดทนนี่สำคัญอดทนต่อหน้าที่การงาน อดทนต่ออารมณ์อดทนต่อการปฏิบัติอดทนต่อความ เหนื่อยความเมื่อยความหิวยิ่งศีลแปดก็ต้องอดทน บางทีตอนเย็นก็จะหิวแล้ว เราก็ต้องอดทนเราเคยสนุกสนานฟังเพลงรื่นเริงอดทน สักหนึ่งวัน บำเพ็ญ ศีลบารมี นะประพฤติพรหมจรรย์ เนี่ยก็จะได้บารมี ถ้าทำตามอารมณ์ของเราไปเรื่อยไปก็ ไม่ต้องอดทนอะไรสนุกสนาน นี่ว่าต้องขันติ ความอดทนอดกั้น เป็นธรรมเพื่อเผากิเลสอย่างยิ่ง จาคะล่ะ <coughs> จาคะคือความเสียสละ เสียสละอารมณ์ภายใน ที่มันเกิดขึ้น เสียสละทรัพย์ เสียสละกำลังสติปัญญาต่างๆนี่ ก็ต้องอาศัยการเสียสละคือจาคะ นะการเสียสละ ถ้าเรามีความเสียสละได้แล้วสบาย อืมอาตมา สมัยหนึ่งยังไม่ได้บวชเนี่ยนะไปเชียงใหม่ ไปได้คอนโทมาสองอัน ก็ เพื่อนเขาก็อยากจะได้อันหนึ่งว่าเขาบอกให้ซื้อมาฝากด้วยก็มันมีอันหนึ่งสวยกับอันหนึ่งก็ไม่สวย มันนั้นก็เป็นธรรมะอัศจรรย์เหมือนกัน หลวงปู่ครูบาพรหมจักรรักษาวัด พระพุทธบาทตากผ้า ท่านก็เทศว่าคนเรานะ ก็มีความเห็นแก่ตัว อันไหนดีก็เอาไว้ อันไหนไม่ดี นะก็ให้คนอื่นไปท่านเทศงี้ เราก็เลยว่ากิเลสมันก็ธรรมชาติเออ เราก็ซื้อมาเองเราก็เลือกมาเองเราก็ต้องเอาสิ่งที่ดีไว้เนาะ เออ แต่ท่านเทศว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นเห็นความแก่ตัวอย่างละเอียดอะอย่างถ้าธรรมดาในขั้นศีลธรรมไม่ผิด เราไม่ได้ขโมยใครเขาเราไม่ได้ไปลักเขามาเป็นของของเรา เราจะเอาสิ่งที่ดีไว้ก็ได้ ก็ไม่เป็นไร นะเป็นเป็นสิทธิ์ของเรา แต่ถ้าเป็นธรรมะที่จะสูงขึ้นไป ที่เราจะละวางถึงวัตถุทั้งหลาย ก็เสียสละสิ่งเหล่านี้ออกไปนะเอา สิ่งเหล่านี้ของดีให้คนอื่นเข้าไปนะ เมื่อเราเสียสละไปได้คือจาคะเนี่ยสิ่งที่ได้ มันจะเป็นได้ความรู้สึกในใจที่มันเป็นคุณธรรมความดี การที่เราเอาชนะกิเลสได้ ในใจของเรานี่สำคัญ มันจะส่งผลหรือว่ามีอานิสงส์มากทีเดียว เพราะต่อมาเมื่อเราปฏิบัติขึ้นมา เราก็จะเข้าไปสู่แก่นของคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ว่าวัตถุสิ่งของภายนอกทั้งหมด ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นสิ่งสมมติ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น การที่เราว่าสิ่งนี้ดีไม่ดีเราก็ติดสมมติหลงสมมติซะแล้ว แท้จริงแล้วไม่มี นะไม่มี สิ่งทั้งหลายทั้งปวงถ้ามองเป็นธรรมะก็มองว่าอันนี้ไม่เที่ยงเสมอกัน เป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้เสมอกันในสุดต้องแตกสลายเสมอกันจึงไม่มีสิ่งที่ดีและไม่ดี สิ่งที่ชอบและไม่ชอบ พอมาถึงตรงนี้ใจก็ว่างได้ ผ่องใสขึ้นมา เห็นธรรมะขึ้นมานะ มีปิติมีความอิ่มใจ จึงมีความรู้สึกอีกชนิดหนึ่งขึ้นมาว่า วัตถุสิ่งของหรืออะไรในโลกนี้ทั้งหมด นะถ้าเราเป็นเจ้าของคนเดียวทั้งโลกนี้ ก็ดูแล้วจะไม่มีความสุขอะไรมากมาย เพราะว่าโลกทั้งโลกเป็นโลกของอนิจจัง ทุกขังอนัตตา แต่ว่านามธรรมที่ลึกๆละเอียดเนี่ยมันจะมีความสุขมากกว่านั้น ถึงปิติถึงความอิ่มใจที่เราได้รู้ได้เห็นอย่างเงี้ย นัใจก็สบายผ่องใสอิ่มเอิบ ผ่องใสสงบขึ้นมานี่สำคัญนะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นว่าถึงแม้ว่าเรา อยู่ในเพศฆราวาสนะเราต้องมีธรรมะเหมือนกัน นะสำหรับฆราวาสธรรม เพราะเราต้องอยู่กับอารมณ์มากมาย ต้องมีทั้ง ความจริงใจหรือสัจจะ มีทั้งความข่มใจข่มอารมณ์ มีทั้งความอดทนมีความเสียสละ ในใจของเรา และพิจารณาดีว่าวันคืนนี้ล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่ ชีวิตมันเหลือน้อยแล้ว นะ วันนี้ก็มีคนส่งข่าวมาแล้ว ลุงสนอปิยสุขเนี่ย มาก่อนแกก็เป็นคนสร้างศาลาหลังนี้เหมือนกันนะเป็นช่าง เป็นช่างที่สร้างศาลาหลังนี้ สร้างศาลาหลังพระโพธิญาณ ก็ถึงแก่กรรมไปละ อายุเจ็ดสิบแปด เวลาล่วงเลยไป ที่มาสร้างศาลาหลังบนก็ปี นะสามศูนย์นั่น นะยี่สิบปีผ่านมาก็ เมื่อก่อนอายุห้าสิบแปดตอนนี้เจ็ดสิบแปดก็มรณภาพแล้ว เห็นไหมว่าชีวิตเนี่ย อายุขัยของคนปัจจุบันนี่ นะ ประมาณเจ็ดสิบห้า ร้อยปีคนก็จะอายุน้อยลงไปหนึ่งปี เพราะความเจริญทางโลก มันก็มีสารพิษมลพิษมีมะเร็งเข้ามานั่นแหละมีเชื้อโรคอะไรต่างๆเข้ามานะสมัยก่อน ก็มีโรคบางอย่างที่คนรักษาไม่หายสมัยนี้ก็ยังมีอยู่มีมากกว่าเก่าซะด้วย อะไรที่เราเรียกว่ามันเจริญขึ้นมา มันก็นำความเสื่อมมาด้วย ร้อยปีอายุคนจะสั้นไปหนึ่งปี สองพันห้าร้อย ปีอายุคนสั้นไปแล้วยี่สิบห้าปี สมัยพุทธกาลอายุขัยหนึ่งร้อยปี สมัยนี้อายุขัยของคนเจ็ดสิบห้าปี ถ้าอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วเราจะมีอายุ เหลืออีกกี่ปี นะไม่นาน นะไม่นานเลย อาตมาก็เหลือไม่นานแล้ว เนาะเจ็ดสิบห้าก็จะเหลืออีกแค่ ยี่สิบเอ็ดปี นะก็ประมาณ เอ่อห้าเดือนเท่านั้นเอง อืมก็ไม่นานเลยเนี่ย ยอมเห็นไหมว่าปีหนึ่งไวแป๊บเดียว นะถ้าล่วงอายุมาประมาณสักห้าสิบปีแล้ว หนึ่งปีก็ผ่านไปไวมากละ นะไม่ไม่ช้าเลยรวดเร็วมาก นะนั่งนั่งเทศอยู่นี่ เทศไปอีกครั้งหนึ่งก็อายุมากแล้ว เออนิโยมมาฟังอีกทีอ้าวมรณภาพไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทแล้ว เพราะว่าชีวิตเราก็ไม่นานในโลก แล้วเราคิดซิว่าในโลกเนี่ย แล้วเราจะเอาอะไรไป เราก็เห็นอยู่ทุกวัน ที่คนเขาจากโลกนี้ไป ยังไม่มีใครเอาอะไรจากโลกนี้ไปได้ ใช่ไหม โลโกโลกนี้เอาไปไม่ได้อะดวงอาทิตย์เขายึดถือไว้หมดแล้ว นะไม่มีใครจะเอาไปได้ เพราะร่างกายนี้ที่เราอาศัยอยู่เราก็ยังเอาไปไม่ได้ก็ต้องทิ้งเอาไว้อีก นะธาตุสี่เนี่ย เอาไปไม่ได้เป็นของโลกเขา ก็มีแต่ธรรมะ กุศลธรรมอกุศลธรรมที่จะติดตามไป เราก็ต้องพยายามที่จะ เอาความดีไปดิ ถ้าเราฉลาดเราต้องเอาความดีไปกับใจเรานี่ นะถ้าเรามันโง่ก็มันก็เอาความไม่ดีไปแล้วก็เป็นทุกข์เท่านั้น เออเราจะต้องการไหมความทุกข์เนี่ย ถ้ากิเลสมันเป็นผู้ที่สร้าง มันก็จะสร้างแต่ความทุกข์ให้เรา เราต้องพยายามเอาธรรมะ สร้างใจของเราให้ใจของเรามีที่พึ่งที่พิงอย่างวันนี้แหละ พวกเราก็เลยออกมาสร้างใจ ให้มีที่พึ่งที่พิงเอาไว้แล้วสร้างบุญสร้างกุศล สิ่งเหล่านี้เป็นของเรานะ นะเป็นของเราจะอยู่ในใจของเรา เราทำทานแล้วทุกอย่างมาอยู่ในใจ เราตั้งใจรักษาศีลก็อยู่ในใจ นะเพราะทานกับศีลนี่เราจะพัฒนาขึ้นไป เป็นสมาธิความตั้งใจมั่น โดยคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆไม่หยุด ทำต่อเนื่องในสุดจิตก็สงบ เป็นสมาธิแล้วต่อไปพิจารณาก็ปล่อยวางได้เราก็จะได้เห็นธรรม นะอย่างน้อยเราก็จะวิมุตติหลุดพ้นชั่วคราวก็ยังดี อันนี้แหละนะ เป็นสิ่งที่ นะสำคัญทีเดียว เป็นบุญเป็นกุศล ที่พวกเราพยายามสร้างกันเข้าไว้ น่าจะเกิด คุณงามความดีเอาไว้ในใจใจตรงนี้ เมื่อมีแต่สิ่งที่ดีไปเกิดใหม่ก็จะมีบุญกุศลไปเกิดก็จะมีความสุข แล้วพัฒนาขึ้นไปจนว่าพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย สูงสุดก็คือนิพพาน รองลงมาก็เป็นพรหมรองลงมาก็เป็นเทวดา เป็นมนุษย์ ก็พยายามปิดกั้นอบายภูมิให้ได้ ไม่ไปสู่อบายภูมิภูมิที่ไม่สบายเราจะไม่ไป นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่ไม่ไป เพราะเราก็ดูจิตเราปัจจุบันนี่แหละว่าจิตของเราเป็นยังไงไหมมันยึดมั่นถือมั่นมากๆมันจะไปภูมิสู่อบายภูมิได้นะอันตรายมากนะจิตเนี่ย ยึดพระสงฆ์ยึดผ้าจีวรนิดเดียวจะเกิดเป็นตัวเลนตัวไรได้เลย เห็นไหมไม่ได้อันตราย นะเราต้องมีวันที่เราจะปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นบ้าง อย่างวันนี้ก็เป็นวันพระเราจะปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ พระพุทธปฏิบัติสักหนึ่งวันหรือจะอยู่บ้านก็ตามจะทำใจของเราให้สบาย นะตั้งอยู่มั่นในศีล จิตให้ตั้งมั่นในสมาธิให้มีปัญญาสักหนึ่งวันพยายาม ถึงจะไม่ได้มากก็ได้น้อยก็จะเพิ่มพูนบุญบารมีของเราเรื่อยไป นะให้ฝึกจิตฝึกใจ อย่างนั้น ใจของเราก็พ้นจากอำนาจของตัณหา มีธรรมะก็จะมีเป็นมงคลของชีวิตของเรา นะก็ขอให้ มีความสุขความเจริญพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ทั่วกันทุกท่านเถิด
สาธุ